ยางมันก็เอามาทำแผลได้มันมีสารฆ่าเชื้อโรคนะเวลาสมมติว่าเราโดนมีดบาดเนี่ย ยางอยู่ตรงไหนป้ายนี่แบคทีเรียตายหมดเลยโอ้เอาอย่างนั้นนะ
ยางขนุนนี่เลย
ยางขนุนเนี่ยอย่างกินไอ้นี่ขนุนนี่มียางติดนะคนเป็นโรคกระเพาะเชื้ออยู่ในลำไส้อยู่ในกระเพาะเนี่ยเชื้อแบคทีเรียตายนะยางขนุนน่ะ มันฆ่าเชื้อแบคทีเรียฆ่าเชื้อไวรัสกินเข้าไปมันฆ่าเลย
ไปทำอะไรแผลทะลุดอกแผลสดเลยนะยางขนุนเลยปื้ด
ใช่ใช่ทีนี้เวลาแกะนี่ต้องแกะให้เป็นนะนี่ถ้าเราทำเป็นเนี่ยเราจะแกะง่ายเวลาซื้อไปซื้อบอกแม่ค้าผ่าครึ่งแล้วก็เอาแกนออกให้ด้วย
อืม
อันนี้แกนออกเสร็จแล้วทีนี้เราจะแกะง่ายละเพราะยางมันอยู่ที่แกนนะ
อืม อืม
ที่แกนอย่างเดียวเท่านั้นเองแกนนี่ไม่มีประโยชน์ไม่แต่ยางนอกจากเราจะเอายางไปใช้ประโยชน์เท่านั้นเอง
อืม
แล้วก็ไอ้พวกนี้
อืม
มันก็แก่ไปถ้าอ่อนๆเนี่ยโอ้โหนี่กินนี่มันอร่อยมากเลยเนี่ยไอ้พวกเยื่อมันเนี่ย
อ๋อใช่ใช่
เยื่อตรงกลางเนี่ย
อ๋อต้องอ่อนๆ
กินลดน้ำหนักอย่างดีเลยนะเนี่ย หรือพี่ชอบกินอ่อนๆไม่ย่างอ่อนชอบไหม เนี่ยคล้ายๆหญ้าอ่อนๆนะกินแล้วฟันเปิดไม่ต้องกิน
ก็คุยเรื่องขนุนก็ไปหญ้าอ่อนไหนกัน อยู่ดีถ้าเป็นควายซะแล้วเหรอ
หญ้าอ่อนดีๆนะ
เออ เนี่ยสงสัยกินบ่อยอารมณ์ดีนะฮะอาจารย์เนี่ยนะ
สรุปดีนะแต่ก็ไม่ควรกินติดต่อกันนานๆแล้วเปลือกมันอาจารย์เปลือกมันมีประโยชน์ไหม
อย่ากินติดต่อกันนานไม่ได้นะ โอ้เปลือกมันไม่ไหวมั้งเนี่ยมันไว้หลอกให้พี่เท่งกินก็ไม่ไหวนะเนี่ยเพราะพี่ชอบของอ่อนๆนะมันแข็งไปหน่อยกินไม่ไหว
ใช่ไปก็อ่อนดีกว่า
อ่อนดีกว่านะ
อ้าวสรุปวันนี้ขนุนเป็นไม้มงคลที่เราก็ชอบปลูกไว้หลังบ้านกัน
ครับผม
ใช่
ทำกงทำแกงในงานมงคลให้คนมาเกื้อหนุนกัน
ใช่
เม็ดก็รักษาโรคได้เกี่ยวกับโรคความจำอัลไซเมอร์
ใช่
ใบเบาหวาน
โอ้โหท่องได้หมดเลย
นี่ให้พลังงาน
เออ
ยางรักษาแผล
นอนหลับสบายให้ภรรยากินเยอะๆ
ใช
กินแล้วอารมณ์ดีนะ
่ ก็ให้กินทั้งสองลูก
อารมณ์ดีหัวเราะทั้งคืน
วันนี้ครับต้องขอกราบขอบคุณครับดร.นายแพทย์พรเทพครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พักกันสักครู่ครับคุณพระช่วย